สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับคนชอชงนะครับ วันนี้มาสอนทำ ต้มกาแฟจากหม้อ mokapot นะครับ เราใช้ของบาเลนตินะครับ สัญชาติอิตาลีครับ ชงดื่มเองหรือว่า ทำขายก็ได้เหมือนกันครับ เราใช้หม้อ mokapot ตัวเดียวอยู่เลยครับ ขนาดของเขาจะอยู่ที่สาม cup ครับ หม้อของเขาเข้าใจง่าย แล้วก็ใช้งานง่ายครับ ไม่ค่อยยุ่งยากสักเท่าไหร่ครับ ตัวนี้เอาไว้ใส่กาแฟนะครับ เมื่อเราบดเสร็จแล้วครับ ต่อมานะครับ เราจะใช้เป็นช้อนตวงนะครับ ที่ปลายด้ามจะมีตัว tamper นะครับ ต่อมาจะเป็นตัวครอบกาแฟไม่ให้กาแฟกระเด็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวกระดาษกรองกาแฟนะครับ ใช้ หกสิบมิลลิเมตร ครับ หรือ หกสิบมิลลิเมตรนะครับ เราไปเริ่มทำกันเลยครับ เราจะใส่น้ำร้อนนะครับ หรือว่าน้ำอุ่นนะครับ อยู่ใต้วาล์วนะครับ หม้อเขาจะมีวาล์วอยู่นะครับ เราจะใช้น้ำร้อนหรือน้ำอุ่นอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ครับ เวลาต้มออกมาก็จะเหลือประมาณ หนึ่งร้อยสิบมิลลิลิตร ครับ หรือใส่ไม่ต้องเกินวาล์วขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้ตัวที่จะใส่กาแฟนะครับ เมื่อเรา บดกาแฟออกมาแล้วนะครับ ก็เทใส่แบบนี้ครับ ตัวแหวนที่เราบอกเอาไว้นะครับ ตัวครอบนะครับ กันไม่ให้กาแฟกระเด็นออกมานะครับ กาแฟเราจะบดประมาณนี้นะครับ แทมลงไปครับ หาซื้อง่ายนะครับ ตามช่องทางออนไลน์ก็มีนะครับ ลองพิมพ์ดูนะครับ ตัวครอบ ไม่ให้กาแฟกระเด็นครับ ต่อมานะครับ เราจะใช้เป็น กระดาษกรองกาแฟครับ ปิดทับลงไปแบบนี้ครับ หม้อครับ เวลาใช้น้ำร้อนนะครับ ถ้ามันร้อนมากไปตัวข้างล่างเขาจะร้อนนะครับ ตัวหม้อจะร้อน เราก็ปิดฝาลงไปนิดนึง แล้วก็ เอาผ้านะครับ จับหม้อด้านล่างครับ เราจะใช้เป็นเตาไฟฟ้าครับ เขาจะเดือดง่ายนะครับ แล้วก็ถนอมหม้อ mokapot ด้วยนะครับ ถ้าเราใช้เตาไฟฟ้า ต่อมานะครับ เราก็รอกาแฟเดือดครับ ลืมบอกนะครับ กาแฟของเราจะใช้อยู่ที่ประมาณ สิบห้ากรัมนะครับ ถ้าเราบดออกมาแล้ว น้ำเขาออกมาเรียบร้อยครับ น่ารับประทานมากครับ หอมทะลุจอแน่นอนครับแบบนี้ เมื่อเดือดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ยกลงมาใส่แก้วรับประทานได้เลยครับ ทำง่ายนะครับ ใครเพิ่งเข้าวงการกาแฟนะครับ ควรมีหม้อ mokapot ติดบ้านเอาไว้นะครับ สะดวกแล้วก็รวดเร็ว เข้าใจง่าย แนะนำเป็นอย่างยิ่งเลยครับ กาแฟของเราจะใช้เป็นคั่วกลางค่อนเข้มนะครับ อาราบิก้านะครับ เขาจะ รสชาติออกมากลมกล่อมกับหม้อ mokapot มากๆเลยครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องคนชอชงไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ หรืออยากให้สอนทำเมนูอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคนชอชงครับ สวัสดีครับ